สวัสดีครับเพื่อนๆชาว It's My Ride นะครับวันนี้ผมจะขอมารีวิว เทพเจ้าสายป่านะรถของผมเอง Yamaha Tenere เจ็ดร้อย ในวัย สี่หมื่นห้าพัน กิโลแล้วนะครับผมก็เรามาดูกันตัวนี้ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า Tenere เจ็ดร้อย นะครับซึ่งใช้ pattern เครื่องยนต์แบบ ซี พี ทู ตัวเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใช้รถ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด อยู่แล้วนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมจุดที่มันแตกต่างกันก็คือชุดเกียร์เกียร์หนึ่งของ Tenere เจ็ดร้อย เนี่ยจะยาวกว่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับผม ในวัย สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมใครที่อยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการ maintenance หรือว่าการดูแลของมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนอกจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะดูแลเช็คระยะตามระบบแล้วก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลยนะครับผม สี่หมื่นห้าพัน โลนี้ผมใช้ในการท่องเที่ยวล้วนๆนะครับทั้ง เชียงราย ไปยันจนถึงไปยันจนถึงเบตงนะคันนี้เรียกว่าไม่เคยมีงอแงแล้วก็ไม่เคยมีเหตุที่ให้ต้องกินข้าวลิงเลยสักครั้งเดียวนะครับผมตัวเครื่องยนต์เองทำงานได้เนียบ วิ่งได้เนียบนะครับผมเดินเบาแบบเนียนเรียบแล้วก็ อัตราเร่งที่กำลังดีซึ่งถ้าใครต้องการความ ทัวริงที่ เดินทางแล้วแบบสบายจ๋าๆเลยผมบอกเลยว่า Tenere เจ็ดร้อย นี่อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่วงเบาะที่มันแคบแบบนี้ บอกเลยว่านั่งไกลๆเนี่ยไม่สบายตูดเอามากๆรวมถึงคนซ้อนด้วยนะครับผมมันทั้งแคบแล้วก็ทั้งบางนะครับผมแต่สำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องการความเป็นอิสระในการขับขี่ซึ่ง Tenere มันสามารถตอบโจทย์ได้มากกว่านั้น มันสามารถเลี้ยวพลิกเลี้ยวซิกแซกในการจราจรได้ถ้าคุณขายาวมันจะสบายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าอย่างผมขาสั้นๆเนี้ยก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงแต่มันสนุกตรงที่ว่า เราสามารถวิ่งนอกเหนือจากเส้นทางดำได้อย่างเช่นรถติดๆเนี่ยผมสามารถไปวิ่งด้านข้างทางเออลุยด้านข้างทางได้เลยลงดินได้เลยอย่างไปเบตงเนี่ยผมสามารถวิ่งเลาะ ตะเข็บชายแดนแล้วก็วิ่งบนหาดทรายได้คือมันจะขึ้นเขาก็ได้มันจะ ลงน้ำก็ได้มันจะวิ่งบนทรายก็ได้มันจะวิ่งบนหินกรวดก็ได้คือมันไปทางไหนก็ได้ในตัว pattern ของมันนะครับด้วยตัวโช้คด้วยตัวความสูงแล้วก็ด้วยความที่ มันไม่มีโหมดไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนเลยมันเป็นจุดด้อยที่เป็นจุดดีนะครับผม จุดดีก็คือคุณไม่ต้องมานั่งปรับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนไม่ต้องมานั่งปิด มีแค่ สามอย่างที่คุณต้องใช้ เบรกคลัตช์คันเร่งเบรกคลัตช์คันเร่งสามอย่างนี้ที่คุณไปฝึกหัดใช้มันให้เนียนแค่นั้นพอตัวนี้คุณสามารถไปได้ที่ไหนก็ได้รอบโลกโดยที่โอ้โห maintenance ง่ายมากอย่างที่บอกนะครับผม สี่หมื่น โลตอนนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลย เครื่องยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ชุดเกียร์ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ระบบขับเคลื่อนไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย นี่คือจุดเด่นของรถ Yamaha แล้วก็จุดเด่นของเครื่อง อ่า ซี พี ทู ตัวนี้นะครับผม คันนี้นะผมก็ได้ทำการใส่ของแต่งเข้าไปอย่างแรกก็จะเป็นเพิ่มลายกราฟิกก่อนตั้งแต่ต้นนะครับผมโดยการคันนี้จริงๆมันเป็นสีขาวแดงก็ทำการเปลี่ยนใส่สติ๊กเกอร์สีเข้าไป ซึ่งมันเหมาะกับรถแบบนี้อยู่แล้วมันทำได้ ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่ารถแบบอื่นๆนะครับผมตัวของคลัตช์เองของเดิมเนี่ยมันจะแข็งๆนิดนึงผมก็ทำการใส่มือคลัตช์ใหม่เป็นของแต่งเข้าไปอันนี้เป็นของจีนราคาไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ตัวประกับเนี่ยผมเลือกใช้ของโดมิโนซึ่งตัวนี้ผมเคยใช้ในรถ Enduro แล้วมัน มีความแข็งแรงชนิดที่ว่าเคยล้มตีลังการถ Enduro รถ Enduro นะไม่ใช่คันนี้เคยล้มตีลังกาตกจากเขามาแล้ว มันไม่เป็นรอยเลยมันไม่แตกไม่หักผมก็เลยเลือกใช้ประกับของโดมิโนตัวนี้แล้วก็ยังเป็นตัวที่ ทดรอบด้วยนะครับผมตัวข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเจอใน Tenere เจ็ดร้อยนะก็คือตัว ปลอกแฮนด์เดิมมันแข็งมากแข็งแบบ เจ็บมืออ่ะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวฟองน้ำซึ่งมันทำให้ขับขี่ได้นุ่มมือมากขึ้นแล้วก็เปียกน้ำก็ ไม่ลื่นนะครับผมหนึบมากกว่าเดิมนะ แล้วก็ตัวของเบรกด้วยความที่ Tenere เจ็ดร้อย มันเป็นเบรก Brembo ก็จริงแต่มันเป็นปั๊มแบบลูกสูบ อ่าลูกสูบเล็กฝั่งเดียวนะมันเป็นสอง pot ด้านในมันจะไม่มีเห็นไหมด้านในมันจะไม่มีลูกสูบเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพอมาขี่ในทางดำเนี่ย พละกำลังในการเบรกมันก็จะน้อยกว่ารถ street ทั่วไปนะครับผมผมก็เลยเลือกใช้เป็น ปั๊มบนของอะดีลินตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้านะเป็นปั๊มลอยของอะดีลินก็ทำให้เบรกได้ นุ่มสบายมือมากยิ่งขึ้นโดยที่กำเบรกนิดเดียวแต่พละกำลังเบอร์สิบเก้าเนี่ยของเดิมมันเบอร์สิบห้ามันก็ทำให้เบรกได้ระยะสั้นลงนะครับผมดีขึ้นกว่าเดิมนะตัวผ้าเบรกก็เลือกใช้ของ Nexter นะครับตัวนี้ตัวโช้คอัพของเดิมๆเนี่ยรีวิวให้ชัดๆเลยสำหรับ Tenere เจ็ดร้อย ของเดิมเนี่ยมันสามารถปรับ Compression Rebound ได้นะครับผมทั้งหน้าและหลังแต่มันยังไม่พอ มันยังไม่พอต่อการใช้งานในทางแบบ street หรือว่าถ้าใครเคยเอาไปลุยเอาไปโดดจะรู้เลยว่าพอโดดลงมาแล้วเนี่ยโช้คมันคืนตัวเร็วมากนะครับผมผมก็เลยเลือกมาใช้ตัวนี้ครับเป็นของ วาย เอส เอส ตัวนี้เป็นโช้คอัพ cartridge cartridge ก็คือเปลี่ยนทั้งไส้ทั้งระบบข้างในเลยนะครับผมคือมันสามารถเพิ่ม ค่า compression และ rebound ได้เยอะขึ้นนะแล้วก็มีค่า K spring ที่แข็งขึ้นนะครับผมทำให้ตัวนี้เนี่ย การใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางดำหรือทางดินเนี่ยเราแค่หมุนคลิกตัวนี้นะครับผมลด compression หรือว่าลด rebound ลงเราก็สามารถใช้งานได้เลยแล้วก็ทางดำดีมากนะครับผมด้านหลังเองก็เช่นกันก็เลือกใช้ของ วาย เอส เอส นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว G Racing ตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีตัวปรับ Compression ซึ่ง Compression จะมี High กับ Low High กับ Low เนี่ย มันเอาไว้ใช้สำหรับ ยุบแบบกระทันหัน สมมุติว่าตกหลุมแบบเร็วๆนะครับผมก็คือตัว High เนี่ยมันจะเป็นตัวปรับ ส่วนตัว Low เนี่ยคือการยุบแบบ smooth นะ เวลาที่เราแบบว่าวิ่งทางดินทางที่เป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะเป็นการยุบแบบ smooth นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวปรับ rebound นะ แล้วก็สามารถปรับ preload ได้เป็นไฮดรอลิก preload ซึ่งมีตัวแยกมาตัวนี้ ชุดนี้ สองหมื่น กว่าบาท โคตรคุ้มบอกเลยว่าราคามันเท่ากับโช้คเดิมของตัวติดรถนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย หมื่นหกพัน คุ้มมากชุดนี้คุ้มมากนะครับผมใช้งานได้ดีทั้งทางดำทางดินนะ อย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นตัวของอ่าแข้งใต้ล่างของ เอส อาร์ ซี ซึ่งของเดิมเนี่ยเหล็กแข้งตัวนี้มันบางมันบางมาก เวลาเราไปลุยหรือไปขี่เนี่ยมันโดนก้อนหินอะไรมันก็บุบแล้วของ เอส อาร์ ซี นี่เขาจะหนาหนามากนะครับผมแล้วก็แข็งแรงปิดยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะตัวนี้ เอส อาร์ ซี แล้วก็ตัวกันต่างๆกันรอยต่างๆพวกนี้ก็ใส่เอาไว้นะครับผมมันจะช่วยเนี่ยเห็นไหมเราขี่ไปมันเป็นรอยรถพวกนี้มันเป็นรอยง่ายนะครับมันเป็นรอยง่าย อันนี้ตัวปิดเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งชุดทั้งหมดเป็นของ เอส อาร์ ซี หมดเลยนะจริงๆก็จะมีตัว rack ท้ายด้านหลังอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า ในวัย สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมกิโลเมตรที่ใช้ไปแล้วก็มีทั้งไปถึงไปเที่ยวลาวไปลาวเนี่ยบอกเลยว่า Tenere เจ็ดร้อยเป็นรถที่แบบเหมาะมากๆเพราะว่าใครที่ไม่เคยไป ทางที่ลาวเป็นหลุมอุกาบาตเหมือนกับดาวอังคารเลยแหละถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยไปดาวอังคารนะเออมันเป็นหลุมแบบอุกาบาตรถอื่นๆไปเนี่ยอาจจะแบบไส้แตกหรือโช้คแตกได้แต่ Tenere เจ็ดร้อย ไปแบบเกิดมาเพื่อสถานที่นั้นโดยเฉพาะเลยนะครับดีมากๆแล้วก็ ตอนที่ไปเที่ยวเบตงขี่ไกลๆก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สาหัสมากเพราะว่าผมขี่จริงๆก็อยู่ราวๆวันหนึ่งสามร้อยโลสี่ร้อยโลเราแวะเที่ยวด้วยแต่ความสนุกก็คือเนี่ยมาอย่างเงี้ยเราจะวิ่งทางนู้นก็ได้เราจะวิ่งทางดำก็ได้เราจะเลี้ยวลงตรงไหนก็ได้เราจะทำยังไงกับมันก็ได้ตรงไหนก็ได้ แล้วด้วยน้ำหนักของมันไม่ใช่ว่ามันไม่หนักนะ Tenere เจ็ดร้อย มันก็หนักอยู่แต่ในความเป็น Adventure นะครับผม มันเป็นรถที่เบาที่สุดในตระกูลของ Adventure แล้วแล้วมีพละกำลังเครื่องยนต์ที่หายห่วงนะครับผมสามารถเอาตัวรอดได้คุณแค่เพิ่ม skill ทักษะในการขับขี่เข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับผมก็สามารถขับขี่คันนี้ได้แบบสบายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย มันจะมี ลืมบอกไปตัวนี้สามารถปิดตัวนี้เป็นตัวแรก gen แรกนะครับสามารถปิด ตัว เอ บี เอส ได้นะคือปิด เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเลยก็สามารถขับขี่ได้แต่จริงๆเอาจริงๆถ้าเราไม่ได้ไปลงแข่งไม่ต้องปิดมันก็ใช้งานได้นะครับผมตัวเบรกเองนี่ใช้มา สี่หมื่น โลแล้วก็ยังไม่มีอาการ อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับรวมๆแล้วเป็นรถที่ผมรักที่สุดคันหนึ่งที่เคยเคยครอบครองมาเลย Tenere เจ็ดร้อยเป็นรถที่คุ้มค่ามากสำหรับใครที่ อยากจะได้ไว้ครอบครองนะ ไปเยี่ยมชมได้เลยที่โชว์รูม Yamaha ทั่วประเทศตอนนี้เขามีทั้งโปรโมชั่นนะแล้วก็ของแถมอย่าง crash bar ที่ใส่มาของ Touratech ชุดนี้เขาก็อาจจะมีแถมให้แล้วแต่โปรโมชั่นนะแต่ถือว่า นี่คือรถอีกหนึ่งคันที่ คุ้มค่าคุ้มราคาทั้งใช้งานทั้งลุยทั้งเที่ยวเฟี้ยวแน่นอนครับ